ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงกฎการเติม s หรือ es นะคะ ในอย่างที่ครูบอกไปก็คือ present simple เนี่ยเราจะต้องมีการเติม s หรือ es นะคะ ท้ายคำกริยานะคะคำกริยา ถ้าหากว่าประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็คือจะต้องเติม s หรือ es นั่นเองนะคะ จริงๆเขาเรียกมันว่าเติม s แต่เอาความเป็นจริงก็คือมันเติม s หรือเติม es นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคำกริยาถ้าเราจะเติม s เนี่ยเราจะเติมได้เลยหรือเปล่า หรือเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะเติม s หรือ es นะคะ กฎข้อที่ หนึ่ง กฎการเติม s หรือ es นะคะ มาดูกันนะคะ ข้อที่ หนึ่งคำกริยาธรรมดาเติม s ได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ถ้าเราต้องเติม s นะคะ เพราะประธานเป็นเอกพจน์ เราก็เติม s ได้เลย เช่น run runs cook cooks write writes นะคะ อันนี้ก็คือเราเติม s ได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ กฎข้อที่สองนะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย อันนี้ต้องจำนิดนึงนะคะ น้องๆต้องจำนิดนึงนะคะคำที่ลงท้ายด้วย s s h c h อ่า s h c h x หรือ o นะคะ ให้เติม es นะคะ อันนี้ก็คือน้องๆต้องจำนิดนึงนะคะ ถ้าไม่จำก็คือพอเราเอาไปใช้ก็คือเราจะไปเติม s เลยไม่ได้นะคะ เช่นคำว่า do นะคะ พอเราเติม es มันลงท้ายด้วย o ใช่ไหมคะ เราเติม es มันก็จะอ่านว่า does นะคะ go เราก็ยังจะอ่านว่า goes เหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแต่ออกเสียง s เข้าไปนะคะ brush brushes นะคะ เราจะอ่านใหม่ว่า brushes นะคะ watch watches fix fixes นะคะ อันนี้ก็คือเราจะอ่านอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเพราะว่าคำพวกนี้มันลงท้ายด้วย s s h c h s h x หรือ o คำพวกนี้ลงท้ายด้วยคำพวกนี้นะคะคำที่ลงท้ายด้วยคำที่ครูกล่าวมา ก็คือจะต้องเติม es นะคะ ต่อไปข้อที่สามคำกริยานะคะที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะ จะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y นะคะ แล้วหน้า y เป็นพยัญชนะจะต้องเปลี่ยน y เป็น i es นะคะ เช่น cry ร้องไห้นะคะ หน้า y เป็นตัว r เป็นพยัญชนะก็เลยต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es study นะคะ หน้า y เป็นตัว d ตัว d เป็นพยัญชนะนะ เราก็จะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม s อ่านว่า studies นะคะ fly ที่แปลว่าบินนะคะ หน้า y เป็นพยัญชนะก็คือเป็นตัว l นะคะ ก็จะเขียนว่า studies ก็คือจะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ แต่มีข้อยกเว้นนะคะในข้อ สี่ ถ้าหน้า y เป็นสระ นะคะ สระมีอะไรบ้างคะ ก็มี A E I O U นะคะ ถ้าหน้า Y เป็นสระ A E I O U ให้เติม s ได้เลยนะคะ อันนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไร อันนี้น้องๆอาจจะต้องจำด้วยนะคะ เช่นคำว่า play นะคะ ที่แปลว่าเล่นเนาะ play หน้า Y เป็นตัว A นะคะ เป็นสระ เราเติม s ได้เลย plays นะคะ buy ซื้อ หน้า Y เป็นตัว U ตัว U เป็นเป็นพยัญชนะ เราก็จะเติม s ได้เลยก็คือ buys นะคะ สุดท้าย say นะคะ หน้า Y เป็นตัว A เหมือนกันนะคะ เราก็จะเติม s เข้าไปเลย says ที่แปลว่าพูดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลักการเติมนะคะ กฎการเติม s หรือ es นะคะ ให้กับคำกริยานะคะ เดี๋ยวเราค่อยวันหน้านะคะ เดี๋ยวครูจะคลิปต่อไปครูก็จะเอาเรื่องอื่นๆมาแบ่งปันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ